แม่กับพ่อหยิบตัวธนบัตรขึ้นมาคนละปึก หยิบขึ้นมาค่ะ คุณแม่แอบดูนิดนึงว่ามีแบงค์ยี่สิบซ่อนมาหรือเปล่า ยกขึ้นสูงๆนิดนึงหอมเงินมันช่างหอมหวาน ดูคุณพ่อจะกรีดถนัดมากกว่าคุณแม่นะคะ คุณพ่อคุณแม่โบกสะบัดเงินนิดนึง คุณพ่อคุณแม่มองหน้ากันค่ะเธอ บรรจงวางลงในผืนผ้าสีทอง ช่วยกันค่ะ จัดวางให้สวยงาม ลูกทั้งสองถือโอกาสเป็นการรับพรยกมือไหว้ประนมมือพร้อมกันค้างไว้ แล้วยกขึ้นมาในระดับอกและหันไปยิ้มกับช่างภาพ ด้านนี้นะคะพ่อหนุ่มอ้วนๆชื่อน้องเปาเปา ยิ้มให้น้องเปาเปาหนึ่งสองสามแชะ คุณแม่บรรจงวางลงบนกองเงินค่ะ ลูกจะได้เริ่มต้นนะคะ ใช้ชีวิตคู่อยู่บนกองเงินและกองทอง ลำดับต่อจากนั้นขอพ่อและแม่ได้ทำหน้าที่ในการอวยพรเงินสินสอด โปรยข้าวตอกดอกไม้ถั่วงา ลงลงบนตัวเงินทองพร้อมกับห่อผ้า ลูกทั้งสองคนประนมมือค่ะ การกระทำอันเป็นมงคลด้วยบุคคลอันเป็นมงคล และของอันเป็นมงคลจะได้เริ่มต้นชีวิตคู่ ท่านเองติดรอยยิ้มเล็กน้อย พร้อมกับบรรจงโปรยและอวยพร ขอให้เงินเพิ่มพูนทวีคูณ ขอให้ลูกอยู่กันด้วยความรัก มีภัยอันตรายทำอันตรายลูกทั้งสองคนได้ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ติดรอยยิ้มเล็กน้อย มองหน้ากันค่ะคุณพ่อคุณแม่ขา เธอ มองหน้าฉันหน่อยสิ ไอ้ฉันเลือกค่ะ ไอ้ฉันเลือกค่ะ มองแล้วติดรอยยิ้มนะคะ บรรจงโปรยให้เสร็จเรียบร้อย ขอบพระคุณค่ะ พ่อและแม่นั่งตำแหน่งเดิม บ่าวสาวทุกครั้งที่ได้รับคำอวยพรพยักหน้า เอ่ยปากครับค่ะ ถือเป็นการรับพร บรรจงวางไว้ด้านหน้า บ่าวสาวผายมือไปที่ตัวเงินสินสอดเล็กน้อย ส่งรอยยิ้มหยิบทิชชู่จากมือเจ้าสาวน้องบ้างโอเค ติดรอยยิ้มไป หนึ่ง สอง สาม ทุกท่านอยู่ในเฟรม ลำดับต่อจากนั้นหน้าที่ของบ่าวสาวปิดตัวตลับค่ะ เก็บเงินเก็บทอง แกะตัวห่อผ้าจะมีแค่เพียงปมเดียวดึงออกมา เจ้าบ่าวดึงแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งลองดู อีกมือหนึ่งก็ดึง อ่า ทิศทางตรงกันข้ามถูกต้องแล้ว แล้วก็ผูกให้แน่นไปเลย สองปม นะคะ ดึงให้แน่น หลังจากนั้นเองค่ะ อีกฝั่งหนึ่งเจ้าสาวช่วยรวบขึ้นมา เราจะช่วยกันเก็บเงินเก็บทองให้เงินเพิ่มพูนทวีคูณ เงินนี้นะคะ ถือเป็นเงินแห่งความมงคลในวันเริ่มต้นชีวิตคู่ เงินสินสอดนี้เสมือนเป็นการทดแทนค่าน้ำนม พ่อและแม่เอื้อมมือมาแตะค้างไว้ชั่วครู่ คู่บ่าวสาวมองหน้าคุณพ่อคุณแม่ค่ะ คุณแม่คะคุณแม่ขมวดตัวห่อผ้าขึ้นไป บ่าวสาวลดพานลง แม่รู้สึกว่ามันหนัก คุณแม่บรรจงยกขึ้นไป คุณแม่บรรจงจงแบกที่ไหล่เล็กน้อย คุณพ่อช่วยประคอง คุณแม่บรรจงยืนขึ้น ยืนขึ้น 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 อึ๊บอึ๊บอึ๊บคุณพ่อโอบเอว คุณพ่อโอบเอวไว้โอบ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 สี่ทั้งหมดสี่ไปพร้อมกันสี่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 เสียงปรบมือด้วยค่ะ คุณแม่ให้ใครดูแลต่อดีคะคุณแม่เรียกหาได้เลย